ความล่าช้าคือความไม่เป็นธรรมหรือไม่นะครับ เคสกรณีคุณกรัณย์บุญมานะครับ ส่งคลิปวิดีโอมาปรึกษาพี่หมอ อยากให้เพื่อนๆเข้าไปดูนะครับ ดูจบแล้วคิดยังไงนะครับ ให้ความเห็นด้วย
ผมชื่อกรัณย์ บุญมา ผมได้ประสบอุบัติเหตุในเวลาทำงาน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผมได้รับเงินชดเชยรายได้จากสำนักงานประกันสังคม เป็นเวลา สิบห้า ปี เพิ่งครบวาระไปเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก่อนหน้านั้นช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งมาว่าให้ผมเขียนหนังสือคำร้อง ยื่นอุทธรณ์ขอเงินชดเชยรายได้ต่อตลอดชีวิต เนื่องจากว่าทางประกันสังคมได้มีการแก้กฎหมายใหม่ ให้ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุในเวลาทำงาน สามารถรับเงินชดเชยรายได้เป็นจำนวนเงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนครั้งสุดท้ายไปจนตลอดชีวิต หลังจากนั้นผมได้ติดตามสอบถามจากเจ้าหน้าที่ประกันสังคม ซึ่งช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมได้ติดต่อไปที่ส่วนกลาง มีเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้ ชื่อว่าคุณสิริธร ได้แจ้งผมมาว่าทางสำนักงานประกันสังคมยังไม่ได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการที่จะมาพิจารณาคำร้องของผม ให้รอไปก่อน ยังไม่มีกำหนดที่แน่ชัดว่าจะเป็นปีไหน และเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ผมได้ติดต่อสอบถามไปอีกครั้ง ที่สำนักงานประกันสังคมสมุทรปราการ เจ้าหน้าที่ชื่อคุณปรางจิต ได้แจ้งผมว่าทางสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพทำหนังสือชี้แจงมาแนะนำว่า ให้ทางประกันสังคมสมุทรปราการประสานขอความช่วยเหลือกรณีของผมจากสำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดสมุทรปราการต่อไป ผมจึงเกิดความสงสัยและได้ติดต่อกลับไปที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพอีกครั้ง เจ้าหน้าที่ผู้รับสายไม่ใช่คุณสิริธร ได้แจ้งผมมาว่า ผมไม่สามารถที่จะรับเงินชดเชยรายได้ต่อได้แล้ว เนื่องจากว่าผมได้รับเงินจนครบ สิบห้า ปีไปแล้ว ผมจึงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีครับ เพื่อที่จะได้เงินชดเชยรายได้ต่อ เนื่องจากว่าผมเป็นผู้พิการมาเป็นระยะเวลา สิบเจ็ด ปี และในช่วงเวลา สาม ปีที่ผ่านมา ผมต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงอย่างสมบูรณ์แบบ เนื่องจากว่าผมเป็นแผลกดทับอย่างรุนแรง ยังรักษาไม่หาย และต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง มีค่าใช้จ่ายสูงมาก ทั้งค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปโรงพยาบาล ค่าใช้จ่ายเวชภัณฑ์ในการทำแผล ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์ช่วยเหลือในความพิการของผม แม่ผมมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบดูแล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลในการดำรงชีวิตของผมประจำวัน เรื่องการทำแผล และไปส่งผมหาหมอที่โรงพยาบาล คุณแม่ผมสูงอายุแล้ว และมีโรครุมเร้าหลายโรค ต้องรับผิดชอบผู้พิการถึงสองคน คือผมและคุณพ่อ ซึ่งคุณพ่อผมก็พิการอ่อนแรง ไม่สามารถหารายได้ช่วยเหลือครอบครัวได้ คุณแม่ผมมีรายได้จากการขายของชำในร้านขายของชำเล็กๆในหมู่บ้าน ครอบครัวของผมตอนนี้มีความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ผมมีความสงสัยตั้งแต่ต้นแล้วว่าเหตุใดประกันสังคมจึงชดเชยรายได้ให้เพียง สิบห้า ปีกับผู้ที่ประสบอุบัติเหตุในเวลาทำงาน แต่ในทางกลับกันผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนอกเวลาทำงานกลับชดเชยรายได้ให้เขาตลอดชีวิต และยังสามารถเบิกอุปกรณ์ช่วยเหลือเกี่ยวกับความพิการได้ด้วย ผมจึงทำคลิปนี้เพื่อมาขอความช่วยเหลือและคำแนะนำจากผู้ที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายแรงงาน และกฎหมายเกี่ยวกับประกันสังคม ผมขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ
เพื่อนดูจบแล้วรู้สึกไงบ้างครับ ช่วยแสดงความคิดเห็นนะครับ ช่วยแชร์คลิปนี้ออกไป พี่หมอหวังว่านะครับ คลิปนี้จะเป็นไวรัลทำให้คุณกรัณย์ บุญมาเข้าถึงสิทธิ์ที่ควรจะพึงมีพึงได้นะครับ ความเป็นธรรมนะครับของกฎหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติเงินทดแทน หรือพระราชบัญญัติประกันสังคมนะครับ ช่วยพี่หมอนะครับ กดหัวใจแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปครับ ขอบคุณครับ